สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งวิธีนะครับในการทำ application จาก Construct ทู นะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็จะเป็นการส่งออกแบบ html ห้า นะครับแล้วก็เอาไปทำเป็น application หรือว่าทำเป็นไฟล์ apk ได้อย่างไรนะครับซึ่งได้เคยแนะนำไปหลายวิธีการแล้วนะครับในคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการใช้โปรแกรมในการส่งออกนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับเราก็จะมาลุยกันในคลิปนี้กันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็จะเปิดงาน Construct ทู ของเราขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่เมนูไฟล์นะครับแล้วก็ทำการส่งออก Export Project นะครับ จากนั้นให้เลือกเป็น html ห้า Website นะครับ กดปุ่ม Next นะครับ แล้วก็เลือกว่าเราจะส่งออกไปไว้ที่โฟลเดอร์ไหนนะครับในที่นี้ผมจะเอาไว้ที่ Desktop นะครับแล้วก็โฟลเดอร์เกม จากนั้นกดปุ่ม Next ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งออกโดยการคลิกที่ปุ่ม Export นะครับ แล้วก็ทำการรอสักครู่นะครับเพื่อให้ส่งออกให้เรียบร้อยนะครับ ในขณะที่เรารอตรงนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงโปรแกรมที่จะใช้ในการสร้างไฟล์ apk นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้จะดีตรงที่ว่าเราทำแบบ offline ได้นะครับโดยไม่ต้องอัพขึ้นไปทำแบบออนไลน์นะครับ วิธีการก็คือเราจะต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมนี้นะครับในที่นี้นะครับผมได้มีลิงก์แล้วนะครับเดี๋ยวจะฝากลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปสอนนี้ก็แล้วกันนะครับ เมื่อเราได้ลิงก์นี้เวลาคลิกเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะมาเปิดนะครับ เว็บ mediafire dot com นะครับแล้วก็จะเห็นดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้ทำการคลิกดาวน์โหลดนะครับไฟล์ชื่อว่า Website สอง APK Builder Pro นะครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดลงมาที่เครื่องเราแล้วนะครับในที่นี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับก็คือจะได้ ไฟล์นี้มาเป็นไฟล์ zip หรือว่าไฟล์ rar นะครับ ให้ทำการแตกไฟล์โดยการดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับเราจะเห็น password อยู่ตรงนี้นะครับเราก็ทำการคัดลอก password ไว้นะครับคลิกขวา Copy Password จากนั้นให้ทำการแตกไฟล์นะครับแยกไปที่คลิกเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับก็จะให้เราใส่รหัสผ่านแล้วก็คลิกขวา Paste ลงไปนะครับกดปุ่มตกลงนะครับ ก็จะทำการแตกไฟล์เรียบร้อยนะครับอ่า เมื่อแตกไฟล์เรียบร้อยเราก็ปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยนะครับเราก็จะได้โฟลเดอร์ชื่อว่านะครับ Website นะครับสอง apk เวลาเราดับเบิลคลิกเข้ามานะครับเราก็จะเห็นไฟล์อยู่สี่ไฟล์นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้งานยังไงเดี๋ยวเราจะกลับมานะครับตอนนี้นะครับ Construct ทู ได้ทำการส่งออกเป็น html ห้า ให้เราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาจัดการไฟล์นี้ก่อนนะครับ คลิกที่ Open Destination Folder นะครับ จากนั้นเราจะเห็นงานของเรานะครับที่ส่งออกเป็น html ห้า ให้เรามาที่ไฟล์ index นะครับ จากนั้นให้ทำการแก้ไขไฟล์ index นะครับ โดยการคลิกเมาส์ขวาที่ไฟล์นี้นะครับ แล้วก็ Open with นะครับทำการเปิดไฟล์นี้ด้วย text file หรือว่าไฟล์ที่เราถนัดในการแก้ไขในที่นี้ผมจะใช้ Notepad ก็แล้วกันนะครับ คลิกที่ Notepad จากนั้นนะครับให้เลื่อนมาดูโค้ดในช่วงของ body นะครับ ในช่วง body เราจะเห็นบรรทัดที่ชื่อว่า script ตรงนี้นะครับ slash script ตรงนี้นะครับ ให้ทำการคลุมดำทั้งหมดแบบนี้นะครับจาก script มาถึง slash script แล้วกดปุ่ม delete ที่แป้นพิมพ์ ลบทิ้งไปเลยนะครับ ลบทิ้งไปเลย จากนั้นค่อยปิดนะครับ แล้วก็กดปุ่ม save ไว้นะครับ นี่คือการแก้ไขไฟล์ index นะครับของไฟล์ html ห้า ของเรานะครับ เมื่อเราแก้ไขตรงนี้เสร็จทีนี้เราก็จะมาจัดการในส่วนของการสร้างแอปของเราละทีนี้สี่ไฟล์ อันดับแรกเลยให้ทำการติดตั้งไฟล์นี้ก่อนนะครับ โดยการดับเบิลคลิกไฟล์นะครับ Website สอง apk Builder Installer นะครับ จากนั้นกดปุ่ม yes นะครับ เพื่อทำการติดตั้งนะครับ แล้วก็กดปุ่ม next ครับ create desktop shortcut ไหมนะครับ กดปุ่ม next อ่าแล้วก็ finish นะครับ มีแค่นี้ครับวิธีการติดตั้ง จากนั้นพอติดตั้งตรงนี้เสร็จนะครับ ให้มาที่เว็บ สอง apk ตรงนี้นะครับ ที่เป็นไฟล์ registration นะครับ หรือว่าไฟล์ register นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ ไฟล์นี้ แล้วก็ yes นะครับ จากนั้นตอบ yes อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ ทีนี้ขั้นสุดท้ายนะครับ เราจะเปิดไฟล์นี้ก็ต่อเมื่อให้เราตัดอินเทอร์เน็ตออกจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเสียก่อนนะครับ ไม่งั้นจะมีปัญหาเปิดไม่ได้นะครับ วิธีการตัดเน็ตนะครับ เราก็จะมาที่ข้างล่างนี้เลยนะครับ ในที่นี้ผมเชื่อม Wi-Fi อยู่ ผมก็จะคลิกขวาแล้วก็ Open Network นะครับ and Sharing ขึ้นมา จากนั้นก็จะมาที่ Change Adapter Setting นะครับ เราก็จะเห็น Wi-Fi ตรงนี้ของเราทำงานอยู่ ก็จะคลิกขวาแล้วก็ Disable มันนะครับ ก็คือหยุดการทำงานของอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะเป็นสีจางๆ สีเทาเรียบร้อยนะครับ ตัดเน็ตเรียบร้อยนะครับอพอเราตัดเน็ตเรียบร้อยแล้ว เราก็เปิดไฟล์ crack ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับทำการดับเบิลคลิกไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็รอสักครู่ เมื่อเปิดไฟล์นี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะมาใส่ค่าหรือว่าตกแต่งค่าอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ ตรงนี้เราจะเอาไฟล์จากส่งออกจาก Construct มามาทำการส่งออกเป็น apk นะครับ ให้คลิกติงตรงนี้นะครับ Local เอช ที เอ็ม แอล Website นะครับ ให้เลือกตรงนี้ จากนั้นชื่อแอปของเรานะครับ ในที่นี้จะตั้งชื่อว่าเกม Package Name นะครับ ก็จะเป็น com นะครับ dot ตรงกลางก็จะเป็นชื่อของเรานะครับ อภิวัฒน์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อแอป หรือว่าชื่อเกมนะครับ ก็จะตั้งชื่อว่าเกมนะครับ ตรงกันกับตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ App Orientation ตรงนี้แอปของเราจะบังคับให้เป็นแนวตั้งก็จะเลือก Portrait นะครับ ใครทำแอปแนวนอนก็ Landscape นะครับ จากนั้น Output Directory นะครับ แปลว่าคุณจะให้ส่งแอปที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยไฟล์ apk คุณจะเอาไปไว้ที่ไหนนะครับ ในที่นี้ผมจะเอาไว้ที่ Desktop นะครับ วิธีเปลี่ยนก็มาที่ Change แล้วก็ใครจะไปไว้ Drive C ก็ไปที่ Drive C นะครับ ในที่นี้ผมเลือก Desktop ก็คลิกที่ Desktop ก็กดโอเคแค่นั้นเองนะครับ จากนั้นนะครับมาตรงนี้นะครับ Splash Screen นะครับ ก็คือหน้านี้เราเรียกว่า Splash Screen นะครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรเวลาจะเปิดแอปของเรามันก็จะเห็นหน้านี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการเราก็เอา blank นะครับ ให้เป็นหน้าว่างๆ แต่ถ้าเราไปทำภาพ splash screen ของเราเองแล้วจะเอามาใส่แทน แล้วก็คลิกไปที่ custom นะครับ แล้วก็กด browse นะครับ ในที่นี้นะครับผมก็มีภาพ splash ของผมแล้วนะครับ ผมก็จะไปเอาเข้ามานะครับ ก็จะเป็นภาพแบบนี้นะฮะ จากนั้น directory of local website ก็คือไฟล์ Construct ทู ที่เราส่งออกนะที่เราจะเอามาทำแอปอยู่ไหนนะครับ แล้วก็ choose folder นะครับ คลิกในที่นี้ผมเอาไว้ที่ desktop แล้วก็ชื่อโฟลเดอร์ว่าเกมนะครับ ก็จะคลิกลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ ก็จะได้ชี้มาที่โฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ ส่วนค่าอื่นๆนะครับ เราก็ไม่ไปทำอะไรนะครับอ่าแล้วมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับอ่าก็จะมาที่ full screen นะครับ จะให้แอปนั้นเล่นเต็มจอนะครับ และค่า duration ก็คือ splash screen นี้จะให้เล่นนานเท่าไหร่นะครับ หนึ่งจุดห้า วิ ในที่นี้ผมจะใช้สัก สองห้าศูนย์ศูนย์ สัก สองจุดห้า วินะครับ ค่อยไปโหลดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วเอา change icon นะครับถ้าเราต้องการให้เปลี่ยนไอคอนนะครับ ไม่เอารูปนี้นะครับ เรารูปอื่นแล้วก็คลิกที่ change icon เราก็ไปทำไอคอนของเราเองนะครับ กดปุ่ม Open นะครับ ก็จะเป็นรูปไอคอนของเราเวลาติดตั้งลงไปในสมาร์ทโฟน ก็จะได้ไอคอนตัวนี้นะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยตามนี้นะครับ เราก็สั่ง generate apk ได้เลยนะครับ คลิกตรงนี้แล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ แล้วรอสักครู่นะครับอรอสักครู่ อ่าเรียบร้อยนะครับ apk generate successfully finish นะครับ ก็คือตอนนี้ทำการส่งออกเป็นไฟล์ apk ให้เราเรียบร้อยนะครับ เราก็คลิกที่ปุ่ม finish ได้เลยนะครับอ่าทีนี้ผมก็จะเอาไฟล์ apk ที่อยู่บน desktop นะครับ ชื่อว่าเกมนะครับ เดี๋ยวจะเอามาทดลองติดตั้งในสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ในที่นี้ก็จะขอเชื่อมอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับอ่าเพราะว่าตอนนี้มือถือได้เชื่อมผ่านระบบ Wi-Fi นะครับ ก็จะเปิด Wi-Fi ก่อน โอเคนะครับเมื่อทำการเชื่อมระบบอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยนะครับอ่าก็จะทำการ Copy นะครับ ไฟล์นี้นะครับเข้าไปไว้ในเครื่องอมือถือของเรานะครับ วิธีการก็แค่ลากนะครับ ลากมาใส่ในมือถือเรานะครับ วางลงไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็จะไปที่เก็บไฟล์นะครับ ไฟล์ Explorer แล้วก็มาที่ Internal Storage นะครับ เอามาที่ Slicing นะครับอ่าก็จะเห็นเกม apk ของเรานะครับ แล้วก็จะทำการติดตั้งนะครับ แตะลงไปแล้วก็แตะที่คำว่าติดตั้งนะครับ แล้วก็แตะคำว่าติดตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จก็จะบอกว่าติดตั้ง application แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดแอปในสมาร์ทโฟนของเราได้เลยนะครับอ่าก็จะมี Splash Screen ขึ้นมาสักครู่นะครับ แล้วก็จะเปิดงาน Construct ทู ของเราขึ้นมานะครับ จากนั้นก็จะมีเกมของเราปรากฏขึ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะเล่นเกมได้ตามปกตินะครับ ก็คือลากไปเลยนะครับอ่าลากเล่นเกมได้เลยนะครับอ่าจากนี้ก็ไป next นะครับ แล้วก็เล่นได้เลยนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ นี่คือนะครับวิธีการใช้โปรแกรมนะครับ Website ทู APK Builder นะครับในการสร้างแอปแบบ offline นะครับ แล้วก็ จากการส่งออกแบบ html5 ของ Construct ทู นะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นเกมลงในมือถือได้อย่างไรนะครับ ก็ได้สาธิตวิธีการในคลิปนี้แล้วนะครับ ไปลองดาวน์โหลดมาทำกันเลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ